สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชแพมจะนะคะมา confirm หรือว่านะคะมาให้เทคนิคในเรื่องของการใช้ indicator เส้น100 200 ใน time frame M5 ในเทคนิค M5 นั่นเองค่ะ กรณีกราฟนะคะวิ่งขึ้นไปแล้วนะคะมาแตะที่ area เส้น100 200 M5 มาครั้งแรกจะมีโอกาสดีดกลับนะคะมีโอกาสดีดกลับตามเทรนใน H1 นะคะ ดังนั้นกรณีนี้นะคะจะใช้ก็ต่อเมื่อคือกราฟมันวิ่งขึ้นไปแล้วมาครั้งแรกนะ มาครั้งแรกสำคัญเสมอมีโอกาสดีดกลับนะคะ ซึ่งหลายคนนะคะใช้เทคนิคนี้ในการทำเงินในทุกๆวัน และหลายคนก็อาจจะไม่ได้โฟกัสเทคนิคนี้เลยจริงๆทุกคอร์สก็แพมสอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมา confirm อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ทุกท่านนะคะ ไม่พลาดจุดทำกำไรนะจุดๆนี้นะคะ กรณีถ้าเป็นขา buy นะขาขึ้นนะคะนะคะกรณีกราฟมาที่ area เส้น100 200นะคะ M5 มาครั้งแรกให้เก็บ M1 ถ้า H1 เป็น PA sell นะอันนี้ขา buy นะคะ ถ้า H1 เป็น PA sell ให้ออกนะคะ เพราะว่ากราฟอาจจะลงตาม H1 และกรณีที่กราฟนะคะ มาที่100 200 ใน time frame M5 ขา sell ให้เก็บที่ M1 นะคะ เพราะถ้ากราฟเป็น PA buy กราฟจะขึ้นตาม H1 เราต้องดู H1 ประกอบด้วยนะคะอ่ะกรณีแบบนี้เช่นนะคะตัวอย่างอันนี้จะวาดให้ดูก่อนเพื่อให้เห็นนะคะกรณีตรงนี้นะคะเส้นแรกนั้นก็คือเส้นร้อยอันนี้ 200 ใน M5 นะจ๊ะ M5 เนาะโอเค เวลากราฟขึ้นไปค่ะ ยืนเหนือนะคะ ยืนเหนือไปไกลมากเลยนะไปไกลมาก มาครั้งแรกค่ะ มาครั้งแรกนะคะ ตรงไหนดีคะโค้ชใกล้ๆนี่แหละค่ะชาร์ตเลยค่ะ ชาร์ตเลยค่ะ ตึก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 ค่ะ มีโอกาสที่จะขึ้นไปค่ะ มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะฮะ แล้วก็ดูทรงกราฟด้วย ถ้ากราฟ H1 จบ PA sell ถ้า H1 จบ PA sell ขา buy M5 ฟ้าให้ออก เพราะกราฟจะไปถึง100 200 M1 แล้วจะโดนกดตาม H4 นะคะ อาจจะลง ขออภัยลงตาม H1 H1 นะคะ ก็คือนะคะสมมติว่ามันจบเป็น PA sell H1 PA sell H1 นะคะ ถ้ากราฟคนที่ขา buy M5 คือกราฟขึ้นไปแบบนี้ค่ะ แล้วมันอาจจะมีโอกาสลงนะ ดังนั้นก็ให้เก็บ อ่ะโอเคนะคะ เวลา M5 เนี้ย ถ้า H1 เป็น PA sell ให้เก็บนะคะ ถ้า H1 เป็น PA sell ให้เก็บ M5 เก็บที่100 200 M1 นะคะ อาจจะตบ sell M1 มาอีก sell M1 M1 ตรงไหนตรงนี้แหละ sell ลงมาหนึ่งลง เก็บ M5 แบบนี้ก็คือท่านี้ก็ได้ตังค์เพราะว่าเวลากราฟมัน H1 เป็น PA sell ค่ะ เดี๋ยวมันจะลงมาแถวนี้แหละ แล้วมันก็จะมาสู้กันสักนิดนึง ถ้ามันมีแรงคือลงต่อนะคะ ลงต่อมาที่นี่ ถ้าไม่มีแรงมันจะดันกลับนะคะ อันนี้ก็ต้องดูนะ แต่คราวนี้สมมติว่าโอเคเราเล่นท่านี้แล้วก็คือโยกขึ้น โยกขึ้นแล้วก็กดลงตามตรงนี้นะคะแล้วคราวนี้ถ้ามาเส้น 200 ครั้งแรกล่ะ buy เลยค่ะ มันจะมีโอกาสขึ้นตาม day เพราะ day วันนั้นมีแรง sell day ขออภัย day วันนั้นมีแรง buy ขออภัยนะ day แรง buy แรง buy นะคะ ก็คือ buy แบบ 900%ถึง 90%นะคะ ถึง 90%เนี่ย โอ้โห มีโอกาสราคาขึ้น ดังนั้นตรงนี้ก็สามารถมอง buy ขึ้นไปได้อีกนะคะ ถ้ามานะอ่ะเดี๋ยวโค้ชแพมจะพาไปดูหน้างานจริง ตอนที่สอนในคอร์สคือสอนแบบนี้เป๊ะเลย แต่คุณคิดไม่ออกเวลากราฟมาภาพจริง ดังนั้นจะพาไปดูกราฟจริงนะคะ โอเคนะคะ เมื่อเช้ากราฟขึ้นไปค่ะ โอ้โห แบบยืนเหนือขึ้นไปและ day วันนี้คืออะไร day วันนี้แรง buy ถ้าบอกว่า 90 90ถึง100%เลยนะวันนี้ แล้วเทนคืออะไร เทนคือเทนขึ้นโอเคนะคะ เทนคือเทนขึ้น day มอง buy H4 high บนนะคะ H4 สร้าง high low ยกฐานยกแบบนี้เขาเรียกว่า low ยกฐานยกแบบเขาเรียกว่าเป็นเทนขึ้นชัดเจน คราวนี้ไปดูใน H1 เมื่อเช้าค่ะ กราฟนะคะใน H1 ตรงนี้มันเกิด PA sell แต่ว่ามันมาชน M5 แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่า M5 คืออะไร M5 ตรงนี้แหละ มันคือจุดที่เราควร charge buy นะคะ โอเคไหมคะ แล้ว H1 แท่งนี้ดันเป็น PA sell นี่เนี่ย ตรงนี้มันเป็น PA sell ปุ๊บ กรณีที่เอาชัวร์ๆเลยว่าแบบนะคะ กราฟขึ้นไปเนี่ย เราต้องเก็บ M1 เพราะเก็บ M1 ปุ๊บอะค่ะ ถ้าคุณไม่เก็บนะคะ คุณจะโดนย่อทันที คุณจะโดนย่อมาแบบนี้ แล้วถ้า H1 แท่งต่อไปมันมีแรงลงปุ๊บ มันก็จะพยายามกดลงมาหาที่นะคะ M5 M5 ก็คือนะคะ1อาจจะเป็น indicator เอ้าตะกี้มาเราไม่ทันระบายเลยนะคะไม่เป็นไรนะคะ1เป็น indicator 2เป็นแนวรับนะ1เป็น indicator 2เป็นกลุ่มแท่งเทียนชุดแนวรับ มันไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะอาจจะไม่ใช่100 200 M5 ทั้งหมดแต่บางทีก็เป็นกลุ่มแท่งเทียน กลุ่มแท่งเทียนตรงนี้นะอ่ะกลุ่มแท่งเทียนตรงนี้นะคะ ก็มีการ buy สั้นขึ้นไปได้ แต่คราวนี้เราต้องดูเหตุผลอื่น ๆ ประกอบด้วยนะคะ เช่น เดี๋ยวเราไปดูซิตอน 11 โมงจบอะไร 11 โมงดันจบเป็นแท่งแดง 11 โมงจบแท่งแดงแบบนี้ค่ะ อาจจะกดลงมาอีกนะ ซึ่งวันนี้โค้ชแพมมองว่ากราฟอาจจะมาที่ราคานี้ราคานี้นะคะราคานี้ ดังนั้นก็อาจจะต้องรอ PA buy H1 นะ วันนี้ day จะเทรดหน้า buy ก็รอ PA buy H1 นะคะ เพราะว่าถ้ากราฟนะคะขึ้นไม่ได้ปุ๊บอาจจะย่อมาที่ข้างล่าง คราวนี้สมมุติว่าคำถามคือโค้ชครับ เรารู้ได้ยังไงว่ามันแบบจะแบบขึ้นชัวร์ๆแบบตรงนี้ชาร์จได้ชาร์จได้ค่ะ มันมาครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกสำคัญเสมอ จริงๆคำนี้คือพูดตั้งนานแล้วแหละอาจจะแบบบางคนฟังครั้งเดียวแล้วก็ผ่านไปเลยฮึฮึฮึอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เป็นไรมันเป็นการเรียนครั้งแรกเราจะจำไม่ได้เพราะแพมเข้าใจเพราะแพมถึงต้องออกมาไลฟ์มาสอนสดมาพาทำซ้ำนะเพราะแพมเข้าใจว่ามันจะจำไม่ได้หรอกคนเรามาเรียนแป๊บเดียวมันจะจำได้มันไม่ใช่นะคะดังนั้นโค้ชแพมกว่าจะมาเป็นโค้ชแพมที่สามารถตีละเอียดเกรดแยกกราฟมาเป็น M1 M5 ได้โค้ชแพมศึกษามันมานานมากพอสมควรนะคะจนกว่าจะแบบนะคะเข้าใจในรายละเอียดแล้วก็นะคะสามารถถ่ายทอดได้ดีขนาดนี้ดังนั้นก็ต้องบอกว่าใช้เวลาสักนิดนึงเมื่อเราเรียนรู้เข้าใจเราจะได้กำไรมากค่ะนะคะคราวนี้สมมติว่ากรณีเรา buy แล้วปุ๊บค่ะ H1 มันเป็น PA sell ใช่ไหมเราก็เก็บนะคะคุณอาจจะตบ sell ลงมาใหม่เพราะว่ามันอยู่ต้านใช่ไหมคะคุณอาจจะตบ sell มาแล้วเก็บปุ๊บแล้วคราวนี้รอดูกราฟก่อนอย่างเช่นกรณีที่มันหลุดนะคะ100 M5 มาแล้วเนี่ย สมมุติว่าคุณเข้า100 M5 คุณไม่เก็บคุณก็ต้องมาตามแก้ในโซนแนวรับ M5 ล่าง แนวรับ M5 ล่างก็คือโซนไส้เดิมของ M5 ไส้คืออะไรไส้คือแนวรับถูกปะคะใช่ค่ะไส้คือแนวรับเห็นไหมมันมาปุ๊บมันก็กดขึ้นมันก็ดันขึ้นไปคราวนี้ก็แพมจะพาไปดู M1 เห็นไหมมันจะใกล้ๆในส่วนของ M1 ตรงโซนนี้ถ้ามันขึ้นนะคะมันจะแบบถ้ามันมีแรงกดมันจะยืนเหนือ M1 ไม่ได้แล้วมันจะกดดังนั้นคุณมาโซนนี้คุณต้องเก็บเพราะถ้าคุณไม่เก็บอ่ะคุณจะโดนดึงสมมติว่าคุณเข้าใช่ไหมคะทุกคนเข้าอ่ะเข้าที่ราคา1713 1713.7แล้วมาที่ราคา1 1ขออภัยนะ1813 1813.7 1813.7ตอนนี้กราฟอยู่ที่ราคานะสมมติว่าอยู่ที่ราคาโซน15 1813.7มาที่15ตรงนี้ก็นะคะวิ่งราวๆประมาณ100กว่าจุด100กว่าจุดตรงนี้ก็คือสำหรับใครที่ไม่ได้ปฏิเสธกำไรก็คือสามารถทำกำไรได้นะคะแต่จริงๆแล้วมันจะมาแถวแถว M1 นี่แหละเห็นไหมแถวแถว M1 ตรงนี้ค่ะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึง indicator ดีนะคะต้องดูดีๆด้วยเนาะนะคะต้องดูดีๆด้วยบางทีแบบกราฟไม่ถึง indicator พอ H4 กดแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้ากดลงมาได้ปุ๊บอะอาจจะมาที่นี่นะคะรอ200 M5 100 M15 100 M15 มาที่100 M15 นะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้แหละวันนี้ถ้ามาที่นี่ buy ได้แล้วมันจะมีโอกาสกลับนะคะประมาณ1810 1810 1808ส่วนนี้อาจจะทำไส้นิดนึงก็รอดูนะคะว่าแบบจะขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นก็เราก็เผื่อเพราะว่ามันจะมาเข้ามุม H1 พอดีมุมคืออะไร ก็อาจจะมาโซนมุมตรงนี้มุม H1 นี่คำว่ามุมอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ08กับ06 1808กับ1806ตรงนี้นะคะถ้าสมมติว่ากราฟมันขึ้นไม่ได้ปุ๊บมันจะมาโยกทำไมมันขึ้นไม่ได้มันไม่มีแรงมันต้องมาเอาแรงคำว่ามันต้องย่อมาเอาแรงไงฮะมีย่อมาเอาแรงแบบนี้นะคะดังนั้นใครที่เล่น M5 ก็ต้องระวังบางวันมา M5 ก็กลับไปเลยค่ะแต่บางวันก็มาถึง M15 นะคะดังนั้นก็ต้องดูทรงด้วยเห็นไหมคะบางวันก็มาถึง M5 บางวันก็มาถึง M15 สมมติว่าท่านเข้าราคานี้แล้วท่านก็ต้องเผื่อสมมติว่าเราตัดสินใจเข้าไปที่เส้น indicator indicator ถ้ามันขึ้นไม่ได้ปุ๊บมันก็จะกดลงมาที่ข้างล่างนะคะแล้วก็ดึงจนกว่าจะขึ้นนะคะดังนั้นอย่างที่คุณแพมบอกว่าถ้าสมมติว่า นะคะท่าน buy M5 มาครั้งแรกเนี่ยค่ะ มันจะได้กำไร แล้วก็สมมติว่ากรณีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะดีดเท่าไหร่นะคะแต่ก็ดีดเก็บแถวแถว M1 นั่นแหละ ถ้าไม่เก็บมันถ้ามันมีแรงฝั่ง sell อยู่มันจะกดลงต่อ ซึ่งมันจะทำให้เราโดนลากนะคะ ก็รออ่าน H1 PA buy ก็ค่อยเข้าไป buy ใหม่นะคะ นี่คือจังหวะทำกำไรใน M5 เหมือนเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมจำได้ไหมที่โค้ชแพมไลฟ์เมื่อวานนะคะ ที่กราฟมันแบบยืนเหนือไปแล้วอะยืนเหนือ100 M5 ไปแล้วมาครั้งแรกเห็นไหมยืนเหนือ M5 มาครั้งแรก เป็นไงคะชาร์ตสวยเลยโค้ชแพมพาสับในไลฟ์เลย สุดท้ายขึ้นตามเทรนด์ค่ะ เวลากราฟเป็นเทรนด์นะคะ มันจะย่อมาที่100 200 M5 M15 ประมาณนี้แหละ แล้วมันก็ขึ้นนะคะ กรณีที่มันย่อน้อยนะ บางครั้งมันก็ย่อมา H1 นะคะอันนั้นก็ต้องไปว่ากันในรายละเอียดนะคะ แต่กรณีที่เราเก็บสั้นสายสั้นอะไม่ปฏิเสธกำไร 200 จุด 200 จุดแล้วก็ทำกำไรได้ค่ะนะอย่างนะคะป่าเล็กก็นะคะเทคนิคนี้ใช่ไหมคะป่าเล็กนะคะตอบในไลน์กันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมันทำกำไรได้ค่ะถ้า คือเอาแม่นอะปั๊บปั๊บปั๊บเก็บปั๊บปั๊บปั๊บเก็บอะค่ะนะคะหมายถึงวางออเดอร์นะปั๊บปั๊บนะเก็บเนี่ยค่ะมันก็ได้ตังค์แล้วก็เดี๋ยวรออ่านกราฟใหม่นะคะอ่านกราฟใหม่ก่อนค่อยเข้า แต่สมมติว่ากรณีนี้ H4 ตอนนี้ H4 มันกดนะ H4 มันดันเป็น PA sell มันอาจจะกดมารับล่างก็ต้องดูดีๆนะคะโค้ชแพมมองว่าน่าจะมา 08 แหละ ถ้าแบบคุณไม่กล้าเข้าใน M5 คุณก็มารอข้างล่างสุดตัวนี้ หรือว่ามารอชาร์ตนะเส้น100นะคะ M15 ก็ได้จะได้กำไรตรงนี้นะคะ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนี่คือ trick ในเรื่องของการเข้า M5 มาครั้งแรกนะ ยืนเหนือมาครั้งแรกตรงเนี้ยนี่สวยงามเมื่อคืนทำไมบางคนก็ได้กำไรแหละแต่ไม่รู้ว่าทำไมได้กำไรก็นี่ไงก็เทคนิคก็คือ ยืนเหนือมา100 M5 ครั้งแรก ไม่หลุด 200 M5 ไงก็ขึ้น ที่โค้ชแพมว่าอย่า sell นะ อย่า sell นะ เพราะว่ากราฟจะเป็นเทรนขึ้น ยังไงคะไม่ให้ sell แล้วสุดท้ายขึ้นต่อนะคะปลิวไปด้วยเลยนะคะ จากราคา18นะ1 1 17นะคะ1798นะคะถึง 20 ก็จะบอก 2,000 จุดเหมือนกันนะ ถ้าใครถือเมื่อคืนอ่ะเอาเป็นว่าก็ให้ trick ให้วิชาเพิ่มพูนไปนะคะ ฝึกฝนดูกราฟซ้ำๆพร้อมกับเรียนเทคนิคจะเข้าใจนะคะ ถ้าเรียนผ่านครั้งหนึ่งมันจะจำไม่ได้โค้ชก็ต้องบอกแบบนั้นเลย แต่ถ้าเรียนซ้ำเรียนอีกบ่อยๆ จะจำได้นะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งกราฟน่าจะมา 200 M5 ถ้าชาร์ตก็ต้องบริหารทุนเพื่อกำไรนะคะเพราะว่าบางทีก็อาจจะมีย้อนย้อนแล้วก็ดีดกลับก็ได้กำไรเก็บเป็นชุดๆ เพราะว่าถ้ามันขึ้นไม่ได้ปุ๊บมันจะกดมาที่นี่นะคะ100 M15 นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ